เซย์เยส รถเมล์ตอบรับเป็นว่าที่เจ้าสาว หลังแฟนหนุ่มขอแต่งงานในวันเกิด ว้าวงานนี้ครับมีเรื่องให้ยินดีปรีดากันกลางดึก เมื่อนักแสดงและพิธีกรสาวอย่างรถเมล์คะนึงนิจเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยข่าวดีครับหลังตอบตกลงแต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการนามว่าสุเมธที่ฝ่ายชายนะครับเอ่ยปากขอสาวรถเมล์แต่งงานในวันเกิดของฝ่ายชายนั่นเอง โดยสาวรถเมล์คะนึงนิจนั้นครับได้โพสต์รูปคู่กับแฟนหนุ่มพร้อมโชว์แหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้าย โดยเธอนะครับได้ระบุข้อความไว้ว่า Today is special day. I said yes to this special man. Happy birthday to you my love. #Sumet and the bus ทางนี้สาวรถเมล์นะครับก็เพิ่งจะเปิดตัวแฟนหนุ่มให้กับแฟนๆได้เห็นหน้าเห็นตาไปเมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ก่อนที่จะประกาศข่าวดีในวันนี้ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับจำนวนมาก ทางนี้ครับ super star dara ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ไว้ณที่นี้กันด้วยนะจ๊ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ